ผู้ก่อตั้งคารานโดหรือว่าเหรียญ ADA นะครับกล่าวไว้ว่าคุณจะไม่ได้กําไร900%โดยไม่หวังว่าราคาจะลดลงบ้างนะครับผู้ก่อตั้งคาราโนหรือว่าเหรียญ ADA กล่าวคุณไม่สามารถกำไร900%ได้โดยไม่คาดหวังให้ราคาลดลงบ้างหรอกนะครับผู้ก่อตั้งคาราโน ADA ได้เปิดเผยในเซลซันอาร์ต ว่าตอนนี้เขาเป็นมหาเศรษฐีพันล้านแล้วแม้ว่ามูลค่าของเหรียญบางตัวในตลาดคริปโตเคอร์เรนซี่จะลดลงมากถึง40%ก็ตามแต่เขาก็ยังคงคิดบวกอยู่นะครับผู้ก่อตั้งคาร์โนนะครับได้พูดคุยถึงหัวข้อต่างๆมากมายรว,วมถึงสถานการณ์ทางการเงินของเขาและการพัฒนาในวงการคริปโตเคอร์เรนซีโดยเป็นที่ทราบกันดีว่า เขาเป็นผู้บุกเบิกวงการคริปโตเคอเรนซีในยุคแรกๆอีกทั้งยังเป็นผู้ร่วมก่อตั้งอีเธเรียมซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่ใหญ่เป็นอันดับ2ในตอนนี้นะครับในช่วงเซลซันเขาถูกถามว่ารู้สึกอย่างไรกับการได้เป็นมหาเศรษฐีระดับพันล้านเขากล่าวว่าได้รับสถานะสถานะได้รับสถานะเศรษฐีพันล้าน เป็นครั้งแรกในช่วงตลาดขาขึ้นเมื่อปี2017เมื่อบิตคอยต์แตะระดับสูงสุดตลอดการที่20,000ดอลลาร์โดยหลังจากนั้นเขาใช้เวลา3ปีหลังจากก่อตั้งบริษัทด้านคริปโตในการเป็นเศรษฐีเงินล้านก่อนที่จะกลายเป็นเศรษฐีเงินพันล้านในปีนั้นนะครับครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุน ขอบคุณทุกการติดตามโปรดติดตามตอนต่อไปครับ Tomorrow, and now You're everything in my day I love the way you like a song You Ooh. know my heart Cause you know me, know my heart You're everything in my day I love the way you know my heart Yeah, alright Don't wanna show me now and forever Know you never be alone all again All day, oh yeah, all day I can let you know that oh, you're my so boy Don't wanna show me together